จังหวัดอุตรดิตถ์ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังรับแจ้งจากชาวบ้านตำบลท่าเสา อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ถึงกรณีก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ 3 ซอยข้างอส.ทางทิศตะวันตก ตำบลท่าเสา มีการก่อสร้างถนนคร่อมเสาไฟฟ้า และสายกายยึดเสาไฟ เมื่อไปถึงพบสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าเสา และชาวบ้านต่างยืนงง อยู่ในดงถนนสายดังกล่าว นายวัฒนะช่วยเนินสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าเสา กล่าวว่า ถนนสายดังกล่าวเป็นโครงการของเทศบาลตำบลท่าเสา สร้างด้วยงบประมาณประจำปีเทศบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายประจำปี 2566 จำนวน 658,000 บาท เริ่มก่อสร้างสัญญา 19 กันยายน 2567 ถึง 3 ธันวาคม 2567 หากตามสัญญาคือสิ้นสุดโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง 4 เมตร ยาว 375 เมตร อยู่ใจกลางชุมชน เมื่อมีการตรวจสอบพบว่า ถนนสายดังกล่าวยังก่อสร้างไม่เรียบร้อย ไหลทางยังไม่ได้ ถมลูกรังตามระยะเวลาของสัญญา และที่สร้างความมึนงงให้กับชาวบ้าน คือมีการสร้างถนนคร่อมเสาไฟฟ้าจำนวน 2 ต้น และคร่อมสายกายที่ยึดเสาไฟฟ้าที่มีอยู่เดิมก่อนสร้างถนน การก่อสร้างลักษณะดังกล่าวไม่เข้าใจ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องปล่อยให้มีการก่อสร้างถนนคร่อมเสาไฟฟ้า ช่างไม่มีการตรวจสอบก่อน ก่อสร้างหรือว่าอย่างไร ว่ามีสิ่งกีดขวางหรือมีการบุกรุกของชาวบ้านหรือไม่ ไม่ใช่สร้างก่อนแล้วมารื้อทีหลัง ไม่ถูกต้อง ทั้งที่โครงการสิ้นสุดไปแล้ว ชาวบ้านได้ร้องเรียนมายังสมาชิกสภาเทศบาล ให้เข้าไปตรวจสอบ เมื่อมาถึงยอมรับว่ายืนงง อุตรดิตถ์ก็มีนะ สร้างถนนคร่อมเสาไฟฟ้าและสายกายยึดเสาไฟฟ้า อันตราย สุ่มเสี่ยงหวั่นชาวบ้านสัญจรผ่านไปผ่านมาจะได้รับอันตราย หากผู้ไม่รู้เส้นทาง หรือขับรถเวลากลางคืน อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ วอน ให้เทศบาลตำบลท่าเสาเร่งแก้ไขให้ถูกต้อง และจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมสภาเทศบาลตำบลท่าเสาในเร็วๆนี้ นายวัฒนะกล่าว
การนะ
อันนี้เราสงสัยยังไงหรืออะไรเป็นข้อสงสัย
ตรวจสอบ
นอกเพียงข้อ
อัน
ตรวจสอบพื้นที่อ่ะ
สงสัย
ข้อสงสัยคือผมถามว่าคณะกรรมการปล่อยให้มีการก่อสร้าง
เอกสาร
ได้อย่างไรทั้งที่เสาไฟก็ยังอยู่ในเขตเส้นทางที่กำลังก่อสร้างอยู่ คือ ช่างเขาไม่ได้ลงมาตรวจสอบก่อนที่จะทำโครงการนี้หรือว่ายังไงครับ
อืม
การที่จะทำถนนสักเส้นเนี่ยทุกอย่างมันต้องลงตรวจสอบพื้นที่ว่ามีสิ่งกีดขวางหรือไม่ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับผู้รับเหมาทุกอย่างมันต้องเคลียร์ก่อนไม่ใช่ว่าคุณมาสร้างก่อนแล้วค่อยมารื้อทีหลังผมว่าแบบนี้มันไม่ใช่ครับผม ว่า
อันนี้เห็นว่าโครงการนี้สิ้นสุดไปแล้ว
โครงการนี้สิ้นสุดไปเมื่อวันที่3 ธันวาครับผมวันที่3 ธันวา
อืมอันนี้ก็เตรียมที่จะมีการตรวจรับกันละ
แล้ว ใช่ครับผมตอนนี้ จริงๆแล้วโครงการนี้เขาน่าจะตรวจรับไปแล้วแต่บังเอิญมีชาวบ้านเขามาร้องเรียนเนาะว่าให้ทางสมาชิกลงดูพื้นที่หน่อยว่ามีการก่อสร้างถนนเนี่ยคร่อมเสาไฟ
อืม
แบบนี้ทำได้ด้วยหรือครับผม
อืมหวั่นว่าจะเป็นอันตรายไหมคะ
กลัวว่าคือเป็น และอีกอย่างหนึ่งการก่อสร้างนี่ไม่มีสิ่งบอกว่าถนนกำลังก่อสร้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีเสาไฟอยู่กลางถนนแถมยังมีสายกายอยู่กลางถนนได้
อืม
เสาไฟนี้ยังไม่ร้ายเท่าเสาสายกายนะครับเพราะสายกายนี่มันเล็กมากแล้วก็มันอันตรายด้วยอยู่ตรงกลางเลนด้วยครับ
อยากให้มีผู้ส่วนเกี่ยวข้องแก้ไข
โครงการนี้จริงๆแล้วถามว่าอยากจะให้ผู้เกี่ยวข้องยังไงผมถามว่าก่อนที่จะทำโครงการเนี่ย คุณต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่า โครงการนั้นน่ะ มันไม่มีสิ่งกีดขวางจึงจะ อนุมัติให้ทำหรือว่าการก่อสร้างอะไรพวกนี้ครับ
จะมีการเข้าไปสอบถามในสภาไหมคะ
ตอนนี้แน่นอนครับผม ต้องสอบถามในสภาแน่นอนว่าคุณ ให้ผู้รับเหมาทำโครงการนี้ได้ยังไงทั้งที่มีเสาไฟอยู่กลางถนนครับ
ด้านเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องงานก่อสร้างเทศบาลท่าเสา ขอสงวนชื่อนามสกุลตำแหน่งกล่าวว่า ทางเทศบาลตำบลท่าเสาได้ทำหนังสือไปถึงการไฟฟ้าอุตรดิตถ์แล้วเพื่อย้ายเสาไฟฟ้าซึ่งผู้รับเหมาต้องเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องของการค่าใช้จ่ายทั้งหมดและในแบบก่อสร้างไม่ได้มีเสาไฟฟ้าและสายกายอยู่ในพื้นผิวถนนแต่อย่างใด แต่เนื่องจากมีการบุกรุกของชาวบ้านและทำรั้วกั้นไว้โดยมีเสาไฟฟ้าติดกับรั้วเมื่อมีการก่อสร้างถนนจึงมีการรื้อรั้วที่บุกรุกออก คงเหลือแต่เสาไฟฟ้าและสายกายเป็นสาเหตุให้ผู้รับเหมาสร้างถนนคร่อม ได้มีการแจ้งไปยังผู้รับเหมาให้แก้ไขซึ่งคณะกรรมการยังไม่มีการตรวจรับโครงการแต่อย่างใด จนกว่าจะมีการแก้ไขและดำเนินงานตามแบบที่กำหนดอย่างถูกต้อง และผู้รับเหมาก็ถูกปรับเงินเนื่องจากเกินระยะเวลาที่กำหนดไว้ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม 2567 ล่าสุดได้มีการนำป้ายข้อความเสาไฟฟ้าอยู่ระหว่างการย้ายมาติดไว้บริเวณเสาไฟฟ้า โอลานคำเพ็งภาพข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์ PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง 9 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยางถนนดำเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ PP News Thailand นำเสนอ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสคุณพลอย สูตรนัวรสแซ่บเพราะใช้สารสกัดจากหญ้าหวาน แทนน้ำตาล สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานมีอย.กำกับ ใช้ปรุงแต่งอาหารได้หลากหลายเมนู เช่น ส้มตำ ยำ แกง หรือแล้วแต่จะนำไปปรุงอาหารอย่างอื่น พิสูจน์ความอร่อยได้ รสชาติน้ำปลาร้าอย่างแท้จริง สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทร 099 349 6888 หรือ 098 389 4577 ID Line TON 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม